มาดูตาพี่จีนกันบ้างนะครับอืม
นี่พี่จีนจะเล่นเป็นอ่าเล่นเบนโตะนะคะ ตัวนี้จะยากนิดนึงพี่จีนจำจำรสยังไม่ค่อยได้เลยค่ะ
มือซ้ายสีอะไรอ่ะพี่จีนเมื่อกี้อ่ะ
อืม นี่เหรอคะ
สีอะไร
สีแดงหรือเปล่า
อ่าแสดงว่าไม่เห็นนะครับ
มันมีสีอะไรบ้างนะ สีแดง สีส้ม แล้วก็อะไรนะ สีฟ้าเหรอ
สีน้ำเงิน สีฟ้าสีน้ำเงิน
สีฟ้าค่ะ มีอยู่สามสีนะคะ พี่จีนจำรสไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวชิมดูน่าจะรู้นะคะ อ่ะ พี่นัทสลับได้เลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าทายผิดหมอนพี่นัทจะมาถึงหัวเลยปั้ง อย่าแรงนะคะ เดี๋ยวปิว
เอาค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะคะ
อ่า
ตอนนี้
อ้าวแกะเลย อย่ามองค่ะอย่ามอง
ไม่เห็นครับ
พี่มีหมอนนะน้อง
<laughs> กลิ่นมันเหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นรสอะไรนั้นไม่รู้ พี่จีนไม่เคยกินเบนโตะ สีอื่นนอกจากสีแดงค่ะ บอกตรงๆ เพราะฉะนั้น น่าจะไม่รู้นะ
บอกสีมาก็ได้ไม่ต้องบอกรส
เดานะ <laughs> สีฟ้า
สีฟ้าก็ ผิดเลย
<laughs> โอ๊ย โอ๊ย
อ่าอย่าตอบโต้ค่ะอย่าแสดงกิริยาตอบโต้ค่ะ วางเลยค่ะวางเลยค่ะ เปลี่ยนสีได้แล้วค่ะ
ไหน
เดี๋ยวนะคะ
นี่ใช่ไหม
อันนั้นละค่ะ
ถ้าได้สีแดงนะรู้แน่หรือว่ากินไปแล้ว อันนี้
ถ้าสีนี้ถูกให้ตีคนถ่ายเลย
ดมก่อนได้ไหม
ได้ สงสัยสงสัย
สีส้มกับสีแดงมันจะคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ผิด สีส้ม
<laughs> ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า
ใช่ไหม
อยู่เฉยๆนะ ปัง สีแดงผิดอีกแล้ว
ทำไมมันไม่เผ็ด
อดตีคนถ่ายเลยครับ
แล้วอีกรอบนึงนะคะ จะให้พี่นัทเล่นค่ะ จะเอาคืนบ้างค่ะ
ไม่โดนหรอกค่ะ
ทำฉันใช่ไหม
ใช่